เอ่อสวัสดีครับ วันนี้จะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับเอ่อการหา type MBTI ตัวเองแบบง่ายที่สุดนะครับ โดยที่ไม่ต้องทำ test นะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปในคลิปก่อนๆว่าการทำ test เนี่ยไม่ไม่ในส่วนตัวความคิดของผมแล้ว มันไม่ใช่เอ่อวิธีที่ดีที่สุดในการหา type ตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเออผมจะเริ่มจากการเอ่อ step แรกที่ต้องทำก็คือ หาฟังก์ชันแรกที่เราใช้นะครับ เพราะมันมันจะทำให้จาก สิบหก ตัวเลือกเนี่ยเหลือแค่ สอง ตัวเลือกนะครับ ก็ดูจากวิดีโอผมก็ได้หรือว่าไปศึกษา search Google เอาหรือว่าดูของคนอื่น อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ หาข้อมูลเกี่ยวกับ cognitive function ครับ แล้วก็ดูว่าเราตรงกับอันไหนมากที่สุดใช่ไหมครับอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าถ้าเรารู้อันแรกของเราแล้วเนี่ย อันแรก เออบทบทสรุปคร่าวๆก็คืออันแรกเป็นอันอันที่เราคิดว่าเราใช้บ่อยที่สุด อันที่ตรงกับเรามากที่สุดนะครับ อะไรที่เอ่อธรรมชาติกับเรามากที่สุดดีกว่า ไม่ไม่เป็นต้องตรงนะครับ เพราะบางทีบางฟังก์ชันอาจจะไม่ได้ตรงกับตัวคุณ แต่ว่าคุณถูกบังคับให้ใช้จนคุณจนรู้สึกชินอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเอาเอาถึงเอาเอาความหมายของว่าฟังก์ชันที่ธรรมชาติที่สุดของคุณดีกว่านะครับ สมมุติว่าคุณเป็นคุณคุณคิดว่าฟังก์ชันที่คุณธรรมชาติที่สุดคือ Fi นะครับ ทีนี้ก็เหลือ choice แค่สอง choice ก็คือ ISFP กับ INFP นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ เออนี่ก็เป็น แล้วก็ทีเนี้ยสิ่งสิ่งที่แตกแตกต่างระหว่าง ISFP กับ INFP ก็คือฟังก์ชันที่สอง กับฟังก์ชันที่สาม นะครับ ซึ่งอันนี้คุณก็ต้องดูลึกไปอีกนิดนึง แต่ว่าอย่างน้อยคุณก็เหลือ สอง อันแหละ ก็ถ้าเป็น ISFP ก็จะเป็น Fi ต่อด้วย SE หรือ Extroverted Sensing แล้วก็ถ้าเป็น INFP จะเป็น Fi ต่อด้วย NE หรือว่า Extroverted Intuition นะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวตรง description ข้างล่างผมจะเขียนว่าเอ่อฟังก์ชันแรกเนี่ย สมมุติเป็น Fe จะเป็นตัวไหนตัวไหน Fi Ti ทุกอันให้นะครับผมนะครับ